สวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะไปที่บ่อบึงเตยนะครับ บ่อบึงเตยนี่อยู่แถวหนองจอกนะครับ ดูแผนที่ในเพจของของบ่อได้เลยนะครับ ใน Facebook นะฮะวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับที่ ยี่สิบหก มีนานะครับ สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นวันต้นนะครับ ที่นี่เปิดวันต้นวันอาทิตย์นะครับ สำหรับน้ามือใหม่ๆนะครับ ที่ที่ที่งงว่าวันต้นคือวันอะไรนะ วันต้นก็คือวันที่เขาเขาลงปลาใหม่ นะครับ ลงปลาใหม่ปลายังไม่โดนกัดเลยนะครับ ก็จะเป็นวันต้น แล้วก็จะมีคำว่าน้ำเดือดนะครับ น้ำเดือดก็จะเป็นช่วงช่วงออกตัวนะครับ ออกตัวเริ่มตก นะฮะ ที่ว่าน้ำเดือดน้ำเดือดไหมน้ำไม่เดือดไหมนะครับ คือช่วงนี้นะครับ ถ้าถ้าน้ำเดือดนี่คือปลาจะกัดจะกัดดีนะครับ ถ้าน้ำเดือดดีมากก็จะกัดดีมากนะครับ ก็สี่เดือนแล้วนะฮะที่ไม่ได้มาที่บ่อนี้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าวันต้นที่นี่น้ำจะเดือดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวดูกันฮะที่บ่อ บรรยากาศนะฮะ คนก็สักประมาณหกสิบนะ น่าจะหกสิบได้ นะครับ ก็เริ่มด้วยปลายางเหมือนเดิมนะครับ ปลายางสักประมาณสองนิ้วสามนิ้วเนี่ยสองนิ้วครึ่ง นะครับ อันนี้เป็นสำเร็จรูปนะ แล้วแต่นะ ลองดูนะฮะ ก็ชั่วโมงทองนี่ก็ ก็ดวงนะ ดวงห้าสิบนะครับ ว่ายืนถูกที่หรือเปล่านะฮะ จับเหยื่อถูกสีหรือเปล่านะครับ นะฮะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะ คือเข้ามาที่บ่อชอบตรงไหนก็ก็ลงตรงนั้นนะ เพราะว่าปลามีหางนะครับ เขาว่ามางั้นนะ ส่วนอ่าเริ่มนะเคารพธงชาตินะครับ ที่นี่ก็เคารพธงชาติก่อนนะครับ เคารพธงชาติเสร็จก็ เฟี้ยงได้เลยนะครับ ดูนะ ใกล้แล้วนะครับ คนประมาณหกสิบได้ นะ เริ่มนะไม้แรกครับ ขึ้นแล้วนะ ขึ้นทั่วนะครับ ตัวที่ไหนนะ เฮ้ยตรงนี้ขึ้นดีมากเลยอ่ะ ปลาใหญ่ปลาใหญ่สามโลกว่า เฮ้ยนี่ไป เนี่ย ปลาใหญ่ขึ้นแต่เช้าเลยฮะ นะก็จบไปนะสำหรับชั่วโมงทอง นะครับ ก็ถือว่าเดือดปานกลางนะครับประมาณห้านาทีต้นนี่คือเดือดนะครับหลังจากห้านาทีก็ขึ้นแบบบะบาย นะฮะเดี๋ยวดูนะเริ่มเก็บแล้วนะประมาณสิบนาทีนะครับ ดูกันนะหลังชั่วโมงทองเปลี่ยนเป็นปลั๊กเลยนะครับ เพราะปลายางรอบบ่อเลยนะ ก็ขึ้นไม่เท่าไหร่นะครับ ลองดูนะ ช่วงสักประมาณไม่ถึงเก้าโมงนะครับต้องลองเป็นกระดี่ดูนะ ปลายางเงียบแล้วนะครับ สบาย เต็มนะเต็มเต็มนะครับหอยงับเต็มเต็ม เอาไม่ออกเนี่ย มันงับได้ด้วยหอยเนี่ย ฮะ มาดูหอยตัวต่อไปนะ อี
บอลครับ
บอลนะโดนอยู่คนเดียวเลยนะรู้สึกนะวันเนี้ย
วันนี้น่าจะดวงดีครับ
เต็มเต็มนะ สลิม
สลิม
สลิมล้วน
สีเขาหายากกันนะ
ๆสีอะไรเนี่ยอันนี้สีอะไรเนี่ย
<laughs> สีเขียวเกล็ดแดงครับ
เขียวเกล็ดแดง
ครับ
นะสลิมได้กี่ตัวนะ
เอ่อ ตอนนี้ได้หกแล้วครับ
หกนะ
ครับได้ไปใหญ่ตัวหนึ่งครับ
ปลาใหญ่ตัวหนึ่ง เละ โดยเละ
<laughs>
หลุดไปหลายตัวนะที่เห็น
เอ่อ ที่โดนเกี่ยวหลังไปก็หลุดไปตรงนู้นนะครับ
นะนี่ฮะสลิม
แกะยากด้วย
หัวจิกหัวจิกกี่กรัมฮะ
หัวจิกสามครับ สามจุดห้าครับครับ
สามกรัมนะตั้งแต่ใต้ท้อง
ครับผม
ลองหาดูนะ
ครับ
บักนะครับ สีนี้ไหมครับ นี่นะครับ ขอบคุณครับโอ้โหสวัสดีเลย ตรงนะจากปักนะครับดีคอนแทค ดูตัวต่อไปนะ เนี่ย
Hole in one hole in one
ตัวแรกตัวแรกรอบบ่าย
ใช่ตัวแรกรอบบ่าย Hole in one hole in one
นานจะเห็นปลา <laughs> น่าจะกระดี่ โอ้โหกลืนเลย เลยมาหน่อย
โอเค ปลาใกล้ตายด้วย ดีสปาย
ไอ้อะสปาย
สปายสปายใช่นะสปายด้วย
ไปด้วย
นี่
เต็มปากนะ สีเขียวทอง
สีเขียว
น้าอะไรครับ
เอกครับนายเอกครับครับผม
เอกนะ ตัวแรกรอบบ่าย
รอบบ่ายตั้งแต่เช้า
โอเคปลดล็อกนะ
คร
เดี๋ยวัไหลละ
บผมครับครับนะ
ไงบ้างบ่ายแล้ว
โอ้โห วันนี้เจ็บปวดตัวเดียว
วันนี้เช้าเป็นไง น้ำน้ำน้ำเดือดตัวเดียว
ตัวเดียว
นะยืนยืนผิดที่
ครับ ใช่ <chuckles> ฝั่งนู้นไม่ขึ้นเลย
นะไม่รู้ ทั้งอากงอากาศเรียบร้อยมาช่วงบ่ายเป็นไง
ก็ได้มาตัว
ได้มาตัวหนึ่งเช้าตัวบ่ายตัว
ใช่ <chuckles> สงสัยวันนี้ได้แค่นี้แหละ
ก็ยังพอมีเวลานะนี่ก็สักประมาณบ่ายสองเอง นะเดี๋ยวพอมีเวลา
เดี๋ยวสู้ต่อไป ได้
อาจจะช่วงเย็นอาจจะเจ็ดแปดตัวติดเลยก็ได้
โอ้โห
<laughs>
<laughs>
โอเคเดี๋ยวดูกันนะ
ครับผม
ครับนี่ก็สักช่วงประมาณ สามโมงเย็นกว่านะครับ ก็เหลือเวลาอีกประมาณ สามชั่วโมงนะครับเพราะว่าที่นี่ปิดหกโมงเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวลองลุ้นดูนะว่าช่วงช่วงเย็นแบบนี้นะฮะ ปลาจะขึ้นเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวดูกันนะ ตอนนี้ก็เคาะบักนะฮะช่วงเย็นลมแรงนะครับ ก็ดีกัดบางมาก <coughs> ตั้งแต่หลุดน้ำเดือดมานี่คือคือขึ้นขึ้นตัว ตัวน้อยมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าปลาตื่นนะครับ หลายสาเหตุนะ แล้วแต่วันนะครับ <laughs> หมายเสี่ยง หมายเสี่ยงนะ นิ่งไปแล้วนิ่งไปแล้ว นิ่งไปแล้ว คือหมายหมายเสี่ยงก็เป็นอย่างนี้นะ <laughs> อยาก อยากได้ตัวต้องเสี่ยงนี่นะ ยิ่งซื้อกระดี่ตุนไว้เยอะ
ครับ
<laughs> นะฮะ
เกือบหมดสต็อกหนุ่มครับ
เป็นไงฮะวันนี้
สามครับ
สามตัว
ครับ
กระดี่ล้วนๆขุดอย่างเดียวแล้วก็เสี่ยงกระหัสอย่างเดียววันนี้
ขุดอย่างเดียว
นะเดี๋ยวดูกันตอนเย็น นะ นะอะไรฮะ
สองก็ได้ครับ
สองนะนะสองนะเป็นเป็นเป็นมือใหม่หรือมือเก่า
<chuckles> ครับ ครับ ตกมานานแล้วครับ
คือ เอาตกมานานแล้ว
<chuckles>
นะแต่จริงๆแล้วอายุเยอะแล้วแต่หน้าเด็ก ใช่ไหม <laughs> มีทีมไหม
<chuckles> ครับ ไม่มีครับ
คือว่าโดดเดี่ยว ก็คือไปที่ไหนก็ก็สบายๆนะเป็นไงวันนี้
<chuckles> ใช่ครับ สองตัวครับหลุดเยอะ
สองตัวนะตอนเช้าเป็นไงกัดเป็นไงฮะน้ำเดือด
โอ้โฮ <chuckles> ได้ตัวเดียวเองครับ
คือว่ากัดกัดก็กัดดีแหละแต่ว่าเราเราไม่ค่อยโดนนะยืนยืนไม่ค่อยถูกที่
ครับ ใช่ครับ ครับผม
นะ โอเควันนี้ก็ ก็พอได้ก็ถือว่ารอดแห้วไป
ครับผม <chuckles>
นะกันหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ณดลครับ
นดด
ครับ
มาจากไหนฮะ
อ่า รามอินทราครับ
รามอินทรานะ
ครับผม
มีทีมไหม
ไม่มีครับ ไม่มีครับ มาด้วย
เป็นไงวันนี้ช่วงเช้าน้ำเดือดเป็นไงครับ
ก็กัดดีอยู่ครับแต่ได้แค่
กัดดีนะ
สอง ตัว
กัดคนอื่นดี
กัด กัดคนอื่นดี
<laughs>
กัดดี กัดดีอยู่ครับ
แล้วก็เป็นไงเรายืนไม่ค่อยถูกที่เท่าไหร่
อา อาจจะเป็นอย่างงั้นนะครับ
ใช่ไหม
วันนี้เคาะยังไม่เจอเลย
แล้วช่วงช่วงบ่ายเป็นไงหลังน้ำเดือด
ช่วงบ่ายก็เงียบหน่อย ครับ
มันก็แล้วแต่นะ
ใช่ครับ แล้วแต่คนว่าคนยืนถูกที่หรือเปล่า
แล้วแต่วัน นะ
ถูกจังหวะหรือเปล่า
ก็วันนี้ก็คงจบสองตัว
อา อาจจะไม่แน่ครับ
อาจจะไม่แน่นะ
อาจจะมีฟลุกอีกสักตัว
ช่วง ช่วงนี้ <laughs> โอเคโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ
<chuckles> ครับผมสวัสดีครับ
ฮะนบอล
วันนี้วันนี้ฟุกครับกินปลากอ
วันนี้นี่ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะ
<laughs>
คือได้ปลาใหญ่
ได้ปลาใหญ่ด้วยตัวหนึ่ง
ไซส์ประมาณ สามสี่ โลนะครับ
โลกว่า
กับปลาเล็กอีก
ปลาเล็กอีกหกตัว
หกตัว
ครับ
นี่เจ็ดตัวพร้อมปลาใหญ่
ใช่
ถือว่าเป็นพระเอกเป็นไงวันนี้กัดอะไรครับ
วันนี้กออย่างเดียวเลยครับ
คือกัดกัดปลายาง
ใช่ปลายางส่วนมากช่วงเช้าก็ปลายางสามนิ้วธรรมดาแล้วก็ตอนเย็นก็ไอยตอนช่วงสายๆเก็บก็เป็นปลาสลิม
อย่างเดียวเลย นะ ก็ไม่ค่อยกัดอย่างอื่น
ไม่ค่อยกัดอย่างอื่น
นะก็ก็โอเคอะพอได้อยู่
นะ <laughs> สำหรับผมโอเคนะ
โอเค <laughs> คนอื่นก็หน้าซีดกันไป
เออน่าสิ
โอเคสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไงนะออสท้ายท้าย
สวัสดีครับ ว่าไงครับ
ท้ายเกมแล้ว ตอนนี้สกอร์เป็นไงฮะ
ห้าตัวครับ
ห้าตัวนะ
ครับผม
ก็คงจะประมาณนี้นะ
ประมาณนี้แหละครับ คงไม่ไม่มากกว่านี้แล้วครับ
แล้วก็ แล้วก็โกงอะไรอ่ะป๊อปพ่วง
พอพ่วงครับ เอามา test เหยื่อครับวันนี้เอาเหยื่อมา
เทสเดียวใช่ไหม
test ครับ เอาเหยื่อมา test
ไม่ได้โกงใช่ไหม
ไม่ได้โกงครับ ไม่ได้โกงครับไม่ได้โกงครับไม่ได้โกงเลยครับ
นะ โอเค วันนี้ก็น่าจะห้าแต้มนะ
ห้าครับผมบางแล้วบางครับวันนี้
โอเคกะ
โอเคไหม
ผมผมผมมาดูอย่างเดียววะเนี่ย
โอเคเอาไม่น่า ผมเพิ่งเห็นบางเมื่อกี้นี่เอง
โอเคกลับมาเจอกันใหม่
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยสุดหล่อ
สวัสดีครับ
เป็นไงฮะวันนี้สกอร์
หกแต้มครับผม
หกแต้มนะ ตอนเช้า ตอนเช้าห้าตัว
ตอนเช้าสามครับ
อ๋อสาม
<chuckles>
ไม่ไม่ไม่ใช่เทพน้ำเดือดใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับ <chuckles>
คือตอนเช้าสามแล้วก็เก็บบ่ายอีกสาม
ครับผม ครับผม
นะ ก็เป็นหกตัว
ครับ
แล้วก็เป็นไงรอรออย่างนี้มีแฟนยัง
มีนะครับ
มีมีแล้วเหรอ
ครับผม
ว้ายเสียใจ
อืม
เนี่ยนะอะไรนะ
บาสครับ
บาสนะมาจาก
ครับผม บางพลีครับ
บางพี
ครับผม
มาไกลนะ
อ๋อ หออยู่แถวนี้พอดีครับ พอดีเรียน
อ๋ออยู่แถวนี้
เรียนอยู่แถวนี้ด้วย
นะ ไม่โสด บาสไม่โสด
ครับผม
นะ โอเค วันนี้ก็พอพอได้พอได้ทุน
ครับผม พอรอดตัวครับ
นะได้ ได้มากได้น้อยก็แล้วแล้วแต่ แล้วแต่ฝีมือแล้วแต่จังหวะ
ครับผม ใช่ครับ
นะโอเคโอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับวันนี้นะฮะบ่อกระพงบึงเตยนะครับ แถวหนองจอกนะฮะก็จบไปก่อนนะครับ วันนี้คนก็ประมาณ หกสิบ กว่าคนนะครับ ช่วงน้ำเดือดนี้ก็เดือดนะครับ เดือดรอบๆนะฮะใครยืนถูกที่ก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ ก็ใครยืนไม่ถูกที่ก็อาจจะไม่โดนเลยนะครับ หลังจากน้ำเดือดก็ขึ้นขึ้นเล็กน้อยนะครับ ไม่ไม่ไม่ขึ้นมากนะครับ เนื่องจากตอนเช้ามัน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 เดือดคนเยอะนะครับ ก็ได้มากได้น้อยก็คะเคล้ากันไปนะครับ ส่วนเหยื่อที่กินก็ก็ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ หลังจากน้ำเดือดนี้ก็ก็หลากหลายนะครับ ก็ขึ้นนิดหน่อยนะฮะ ก็โอกาสหน้าไปที่ไหนเจอกันใหม่ สวัสดีครับ